อุ้ยเกิดในต่อเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
โหแท่งพี่น้องมากคืองามแต่ปุ้ยขาแหม่
ค้อนหนึ่งเขาเจ้าเอาไปก่อน
เออคอนเห็นไหวมากับยายเกดเมื่อก่อนพี่น้องโอบคอนเขาเจะเอาไปแล้ว
ใคร
เหลือแต่ต่อเพิ่นบ่เห็นคือ
ใครอยู่ผลบ่เห็นตัวนี้เนาะ
เออ อุ้ยแต่สิได้แฮะคอนนั่นก็สิส่งนี่ละ
ส่งนี่ละ
เฮ็ด
อืม
อากาศหนาวนี่
นี่
ของหลอกมัน อ่าสวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้องเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาปีหกหกพี่น้อง พอกันอยู่ป่าขึ้นเขาสูงคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทางกับยายเกดอีกคือเก่า
สวัสดีค่ะมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิมานมาจากมื้อนี้น้ำเห็ดบดเห็ดล่มจ้า
ฮะเมื่อวานนี้ยายเกดเดินทางคนเดียวเด้อพี่น้องป่าแถวบ้านป่าลางพุ่นล่ะ คนส่องป่ามีอาการรอแหล่พี่น้องเมื่อวานก็เลยบ่ได้เดินทางน้ำเพิ่น กินหอยแมงภู่ แล้วเกิดมมวนในท้องพี่น้องก็มีไข่น้ำเมื่อวานตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแน่แล้ว หาดูน้ำกันพี่น้องแต่ก็ยังเศร้าอยู่พี่น้องขึ้นเขาสูง เกิดในต่อเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
โหแท่งพี่น้องมากคืองามแต่ปุ้ยขาแหม่
ค้อนหนึ่งเขาเจ้าเอาไปก่อน
เออคอนเห็นไหวมากับยายเกดเมื่อก่อนพี่น้องโอบคอนเขาเจ้าเอาไปแล้ว
ใคร
เหลือแต่ต่อเพิ่นบ่เห็นคือ
ใครอยู่ผลบ่เห็นตัวนี้เนาะ
เออ อุ้ยแต่สิได้แฮะคอนนั่นก็สิส่งนี่ละ
ส่งนี่ละ
เฮ็ดอากาศหนาวนี่สิบ่ใหญ่ง่ายเด้อพี่น้อง
ตามมือเลยเด้
สามมื้อแล้วยังบ่ทันใหญ่เต็มทีอยู่
ฮะ โอ้ยพุ่น
ก็เป็นรุ่นปากปิงแล้วพี่น้องนี่
แม่นจ้ะแกงล้วนๆเลยจ้ะ
ปลาลางเมื่อวานยายเกดก็มานอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดโบด
เห็ดบดเห็ดกอเมื่อวาน
ก็ อืมคนส่องปลาบ่สบายก็เลยพักพี่น้องเมื่อวานนี่
อุ้ยดอกแม่
พักก็ไปเฮ็ดระบบน้ำอยู่ไร่อยู่สวนน้ำ ยายเกดก็เลยเดินทางคนเดียวพี่น้องเมื่อวาน
ปุ้ย เอาพี่
ฮะมื้อนี้ลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้อง แต่เรื่องเกิดนี่เกิดพี่น้องเฮ็ดแต่ว่าสิเก็บได้บ่
มา เกิด อ่ะบ่ได้น้อยก็ได้หลายละมื้อนี้
อืมแล้วก็เป็นเฮ็ดหลายรุ่นน้ำรอบนี้
แม่นจ้ะ โอ้กันเขาเจ้าบ่เอาก่อนเนาะ
อืม
พี่
ฮะ ตัดไปมุมผลก่อนเอา คันบ่เอาเดี๋ยวเพิ่นก็เอาก่อนอีก
แม่น โอ้ยจงไหวมื้อนั้นเนาะ
อืม
ว่ามันจะมาเอาคักๆพี่น้องเอ้ย คือว่าละไผมาก่อนได้ก่อน
อืม มันเป็นเห็ดปลายฤดูไผก็อยากนะพี่น้อง
แมน
พอหลังจากสิ้นเดือนท่านว่าไปนี่ก็
เบิด
เบิดพี่น้องถ้าบ่มีฝนมา นี่ก็ตามที่คนส่องป่าคาดการไว้พี่น้องว่าอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น เห็ดอาจสิแตกก่อนกะแม่นพี่น้อง เอาบ่นี่
บ่เอาไว้มือรุ่น
ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มปรับสูงขึ้นแล้วพี่น้องเห็ดเริ่มแตกบัดนี้ ส่วนมากเห็ดสิเกิดตามรอยต่อของอากาศนี่ล่ะพี่น้องจากหนาวเป็นร้อน จากฝนเป็นหนาวประมาณนี้ล่ะพี่น้องถูกเห็ด เอาไข่อยู่คอนนี่ก็ยังอยู่เนาะ
โอ้โหข่อยเสียดายขอนหลายเห็นดอก <laughs> ขอนนั่นบ่เห็นขอนเลยเด้
อืมค้อนนั่นโอบค้อนบ่เห็นค้อนเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่เขาเจ้าเอาก่อน นานี่คนว่างงานพี่น้อง
แม่น
ที่บ่คือนาวังหัน
บ่ลูกเต้าเขาเจ้าก็สิมาจากกรุงเทพแน่
เออ พยายามดึงเอาขามันนำในยายเกด สิได้ แสบน้ำขาได้ พี่พี่น้อง
อือ คักเนาะ
เห็ดหนาวของแท้
เอาพี่
ดอกนาดีเด้อพี่น้องคุณ
แม่นจ้ะ ข่อยมักในหาของหันนี่นะ ปุ้ย
ขาเป็นขาเลยพี่น้องคุณดอกอวบดอกนาดีแห้ง เกิดเง่าอีหลีพี่น้องเฮ็ดปีนี้ อีกบ่กี่มื้อก็ได้สวัสดีปีใหม่กันแล้วเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีก็ว่าได้
นี่
เพราะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง
ยี่สิบเจ็ดแล้วจ้า
<coughs> อีกสองสามมื้อก็แม่นปีใหม่แล้วเนาะ
จ้า
อ่ะดูน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ขอนี่ใหญ่เติบเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแตกไม่หลายแห้งพี่น้องเลย
แตกไม่ก็มีเด้อจ้ะเอา
เดี๋ยวได้จะเกต ให้พี่น้องเบิ่งแตกใหม่ก่อนนี่ นี่สิได้เก็บกันหลายมื้ออยู่ได้นี่
จะได้เมื่อยหลายมือเติบอยู่
เออ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิขึ้นช่วงอุณหภูมิเปลี่ยนนี่ล่ะตอนนี้เริ่มอุ่นขึ้น
แม่นจ้ะ
เอาอุ้ย ได้มันสำได้ก็ว่าบ่เป็นเด้อพี่น้องเฮ็ดปลายฤดูปลายฤดูอีหลีแล้ว
แต่เมื่อวานมันคักโยเห็ดก่อ
เฮ็ดก่อก็ยังเกิดเสยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
อีกสองสามมื้อกับปีใหม่แล้วเด้อพี่น้อง
แต่สิออกแนวนี้จะได้กินปีใหม่บ่เนาะ
อืม ย่านฮอดปีใหม่อยู่ดอก
ฮอด
เฮ็ดรอบนี้ซุ่มแตกใหม่กว่าสิใหญ่กระบุญเด้ปีใหม่
สามแม่นสามสี่มือพุ่นติละ
<coughs> สามสี่มื้อ
นี่เขาจงไว้แต่มือนั่นก็สองสามมือนี่เนาะ
จงไว้แต่วันที่ยี่สิบห้านี่
แม่น
มื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยังบ่ใหญ่แห้ง ถ้าเป็นอุณหภูมิฝนสิมานั่นพี่น้องฝนสิใหญ่เร็วเฮ็ด
คือหลอบวังหันเนาะ
เออคือรอบบางหันนั่นภายในคืนเดียวชั่วขามคืนพี่น้องใหญ่
นะ
ถ้าเป็นอุณหภูมิหนาวนี่สิบ่ใหญ่ง่าย แต่เพิ่นสิ นักไปทางดอกอวบดอกหนา
แม่นจ้ะ แตกไม่เสยบางในกำลังสิ
อืม ฮะแตกอยู่นี่ละยาสิได้ เขาดาวอยู่เทิงเขาพี่ละ ปีนี้
ดอกหน่อยจงไว้
เอา คนส่องป่าก็ทั้งเบาทั้งเศร้าเด้อพี่น้อง ยังเมื่อยอยู่
อ่า
ออกมาก็อยากมาพี่ นี่ดิ
ไปโอ้ยบ่เห็นแน่บ่เห็น
นั่นก็แม่ได้ตัวหนา
โอ้ยเนาะ
อืมเอาก่อน ได้พอไล่ก็พอได้แกง มีบ่ทั้งคน
บ่
เอาขอนนี่กำลังแตกคือกันพี่น้อง
กำลังแตกจ้า
เอาไว้ก่อนแล้วพอได้แกง
เอาห่วย กันบ่เอาบ่ได้แกงเลยนี่ กับบ่เป็นเฮ็ดเท่าจ่อย
อืมคันเอาเป็นให้เท่า
<laughs> แม่น
นี่พี่น้อง
กำลังอันนี้เนาะไข่แตะว่าขายาวเนาะ
อืม
พี่เครื่องล้างขวนพี่ก็มีเหลี่ยมเว้ย
โอ้ย อันซุ่มลังคอนขาเหงาเลย
แม่นจ้ะ
เอาเอาไปก่อนละพี่น้อง
เอา เอาพอได้แกงเนาะ
อืมพอได้แกง
โอ้จะได้ของฝากเมื่อหลายอยู่ดอกหมดนี่
อืม ถือจนจักว่าหลายบ่หลายจนถือกินเนาะ
ขิว <laughs> เหม็น
จนขิวเด้อพี่น้อง
เหม็นสมไปเลย
หมูป่าถือกินหมูป่า
นี่
ของเพิ่นเล่น
เอา
ทั้งปลายแม่นบ่ยายเกด
แม่นเบิดพ่อใหญ่เหลี่ยมเว้ย
เอ้าเขาท่าเลยตัว
เขาท่าค้อนนี่กำลังเห็นนี่ได้นี่
เออ
บ่ได้ลงจากเถือค้อนบ่เห็น
บ่เคย บ่เคยลงมาจากเถื่อมันหก
<laughs> แม่นจ้ะ
แล้วมันก็เป็นดงที่หมูเล่นหลายก็เลยบ่ค่อยได้เข้าพี่น้อง
ฮะ
เพราะว่าหมองหมูเล่นหลายนี่เฮ็ดหมูป่าหลายหลายทางปลายแห่งคักเด้อพี่น้องบัด
ขากยังวะ
คันพ่อบ่เอานี่เมื่อหอนนอนบ่หลับเลย
บ่
นี่
<laughs> เอามาเอาพี่เฮา
คันได้เก็บนี่นอนหลับแท้พี่น้องคันบ่เก็บนี่นอนบ่หลับ
มันเป็นของเฮาเด้เห็นมามาขวานน้องหันโอ้ย
อืม จงไหวงอดก่อนกลับมาหอดเพิ่นเอาเกี่ยงปั๊บ
<laughs> ใครอยู่ผลมาเห็นในหากเนาะ
อืม
ฮะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ยขายาวตัวเราผม ดอกนิ่มดีเว้ย
เพิ่นอยู่ในไอ้หมองปกคุ้มเด้
แมน พี่พญาเลียแมนเบิดปุ่น
อุ้ยขางก่อนพุ่น
เออเอาเอาทั้งขวานกันเนาะ
เอาเอาทั้งกี่ก่อน ทั้งขอนก่อน ขอนเพิ่นยังเปียกติล่ะ
แมน
ใบใหม่งาใหม่ปกคุ้ม แดดส่องบ่ฮอดพี่น้อง
เดี๋ยวเอาฟังนี่ก่อนเฮา
มันก็เลยเกิดคัก
เดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าแต่หัวปีบ่เกิดได้ขอนแนวนี้
บ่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 เห็น
เพราะมันเปียกแห้ง
เฮาเฮามากำลังเห็นนี่
อืม
เอาหลุนน้ำกันพี่น้อง
นี่แต่รุ่นปากปีงเด้อพี่น้อง
บ่เต็มตากระจางนะว่าจะข่อยได้เครื่องหนึ่งข่อยก็เอา
อืม ว่าแต่ได้เก็บกับได้แกงล่ะพี่น้อง
เอาเอาเอา
เอาเอาหลังค้อนก่อนค่อยเอาขางค้อน
พี่ เอาพี่ก่อนเนาะ
เออเอาเลย
ตกลงกันก่อนเอา กัน โอ้ เฮ้ย
สองหลอบมานี่ได้เก็บพอดีแต่ขั้นแขวอะพี่น้อง
ร่างควานเอาไปได้เลยเนาะ
อืมบ่คือรอบแรกรอบแรกจู้ใจเลยรอบแรก
จูใจแล้ว เต็มใหม่เต็มมือเด้
อืม เก็บจู้ใจอีหลีรอบแรก สองรอบมานี่นี่พอดีแต่ขั้นแขว
พอเก็บก็บ่ได้
อืมเพิ่นบ่ขึ้นพร้อมกันพี่น้องขึ้นเป็นชุยทั้งข้างมานี่
นี่ทางขางจ้า อันพอเก็บก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เก็บเมื่อแกงก่อนแสบๆ
นี่ล่ะพี่น้องรุ่นละลายในปากบ่ได้ยำยากเด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ เลือดเลยบ่
ใส่ลิ้นดันๆกัน
เลือดเลย
อืมละเอียดแล้ว มันสินิ่มแห้ง
อุ้ยเนาะ คันคันมันดอกกันตีตามใบหูนี่บ่เห็นขอนเด้นี่
โอ้ยเต็มตาทีละ
ได้ตาหนึ่งแผลก่อน
คอนบินคอนบินของแท้ทีละ
แม่น
ตัวนี้บินบ่ทันขึ้นดอกพี่น้องคันเป็นขนนกกับขนบัว
<laughs> เอาก็ไข่อยู่ดอกยังได้เก็บอยู่หมู่บ้านเก็บผู้เดียวก็ม้วนผู้เดียว
เอาตั้งนั้นไปบ่ได้เก็บเลยเนื้อบ่หลาย ดอกน้อยเก็บบ่เป็นก็ต้องเป็นล่ะพี่น้อง ถ้าว่าดอกน้อยเก็บบ่เป็นบ่ได้แกงแท้
<laughs> บ่บ่
เอาจากไดก็เอาได้แกงไว้ก่อนล่ะ
เอา <coughs> ห่วย อุ้ยขาอวบดีแฮะ
อัวเพชรนานี่เป็นเห็ดน้ำหมอก ดอกใหญ่ก็มีเนาะ
จ้ะคันได้รุ่นนี้นะข่อยมัก
นี่เด้ออ่าถ้ารุ่นนี้เต็มตาเร็วนี่แกงได้เด้อพี่น้องนี่
เต็มตาแกงเลยนี่
เป็นเห็ดแกง พอแล้วน้อยยายเกตบาดนี่
ว่าพ่อแล้วยังมา มีแต่บ่ได้น้ำลาย
บ่ค่อยได้นำเบิ่งคอนแถวนี่พี่น้อง
แมน ปีนั้นมามันมันบ่ออกก็เลยบ่ได้นำเพิ่นจักเทื่อเพิ่นนี่
เพิ่นบ่มีทางเลือกเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลย
<laughs>
นำหาคอนอื่นคอนที่เคยเก็บมันเขาเจ้าเก็บก่อนเบิด
จำเป็น พี่ทางลมพี่พญเรียมเบ้ยพี่
อุ้ยมีแต่ขา
ขา
บวบวบบาน
ขาคักยังวะ อ้าวพอเต็มตากระสร้างนะพี่น้องว่าจะข่อยได้เก็บ <laughs>
เก็บขาใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ ป้าเป็นตะหล่นอยู่นี่
อุ้ยถ้าเป็นดอกใหญ่ได้บ้านเต็มที่นี่
นุ้ย
ข้าวเดียวเต็มตาเด้อพี่น้องเฮ็ด
มึงเนี่ย
หนาวนี่
ขาเพิ่น <laughs> ขาเป็นขาเลยพุ่น
เบิ่งขาพุ่น หนุ่มหวานดีแต่ได้ขาใหญ่ๆสิ
แม่นจ้ะ
เอาถอยมาปีก่อนนี่หากก็มีบ่
มีขอยซองมึงในหาก็มี ปุ้ยพี่แม่นเบิดตัวพี่
เอายังเอามุมหน่อย
ตัวหน่อยเอาไว้เนาะ
อืมหน่อยแห้งเอาไว้ก่อน
แต่มาเก็บตกผลปีใหม่
อืม อยู่ดีไม่แห้งคอยมาเล่มใหม่
บ้า ข่อยอยากได้รุ่นนี้นะ นี่
อืม
ปลายขาวนี่
ปลายขาว
ตัวตาเจะคล้าของว่าหมู
นี่อยากได้รุ่นนี้นี่
แม่นก็รุ่นนี้บุ้ย
อืมหมานเลี้ยวที่รุ่นนี่
ดอกหนาขาใหญ่
แต่เพิ่นเพิ่นแตกใหม่นี่หลายพี่น้องนี่
แม่นบ่เก็บเด้อ
อืมแต่ว่ามืออื่นก็บ่ใหญ่นี่
บ่บ่
มืออื่นมือเฮือ
ไต่ตองค้อนไปเยอะเดียว
เอาใส่ตองค้อนมานี่ ยาวเร็วๆเลยบ่อยากนั่งรนปานใด
<laughs>
คันนั่งรนนี่ได้เรื่องโลดเด้อพี่น้อง เกาเป็นเกา
มาเลยบ่ กำลังตกสะเก็ด
อืม เห็บทรายเห็บหมูเหรอพี่น้องหลายหลาย ตัวนี้เกิดในหาด
นี่ทีละ หากเพิ่น ฮะ
นี่ดอกนึง
ไปเก็บเอากระด้างน้ำเนาะ
อืมทั้งปลายเป็นกระดาษไต่ตองค้อนบัดนี่
ตรงนี้ ใส่ตองขอนพี่น้อง ต้นหน่อยข่อยบ่เอาเด้อ นี่นะ
เขาบ่เห็นดอกไต่ตองค้อนจงไว้หันล่ะ
ขนาดยางพานหันยังบ่เห็นเนาะ
อืมว่างันย่างปานยังบ่เห็น จงไว้เป็นของเฮาคือเก่า
<laughs> ขันมาปอกค้อนแปลนก็เป็นห้องเพิ่นเนาะ
อ่าค้อนแปลนกับเป็นเพิ่นเอาก็เป็นน้องเพิ่น
อ่าตอนนี้ยายเกดเก็บก่อนเป็นของยายเกดหมดเลย อุ้ย
เอา โอ้เห็บหมูกับพ่อเห็บหมูเด้อพี่น้องบัดเริ่มไตแล้ว อยากได้ดอกใหญ่อย่างสีได้เนาะ
แม่นจ้ะ เอาตัวนี้กัน เอาจงไหวมืดหนาเป็นนี่ก็ได้รุ่นนี่พี่น้องเอ้ยเต็มตาขอนนี่
เอาเอาดอกใหญ่บัด อืม นี่
เฮ้ย
อันน้อยแห้งเอาไว้ก่อนเด้อ
จ้า
อืม ตัวนี้ไว้ก่อนสองดอก เอาตัวนี้ขางก้อนดอกงามอยู่ยายเกด
เดี๋ยวเด้อ ค่าน้ำ
ค่าน้ำบ่
<laughs> ค่าน้ำ ฮะ
ต้องเปล่ากว่าคนเก็บเด้อว่างั้น
คนเก็บยังค่าน้ำอยู่พี่น้อง อุ้ยเนาะ
การเดินทางในป่าในเขาไปยากยากพี่น้องไปเร็วก็บ่ได้น้ำเกาะเกี่ยว
น้ำเล็บแมว
อืมน้ำเล็บแมวหลายหลาย โอ้ยทางนี้ทั้งดอกอ่อนทั้งดอกกระด่างบาดนี่ โอ้ดอกกระด่างมีแต่ดอกใหญ่ๆ
กระด้างเอาเอาออกเอาเนาะ
เอาออก อืมเอา เอาไปไว้ปีใหม่
อืม
ฝากพี่ฝากน้อง
ให้ลูกหลานบนเมื่อ
อืม
ทูนปุ้ย ก็อยากได้หลายๆเด้
มันยามดอกอ่อนบ่ว่าสิฝากพี่น้องจักเทื่อเขาสิว่าเด้
<laughs>
อันดอกกระด่างว่าสิฝากพี่ฝากน้อง
ฝากพี่ฝากน้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งอยู่ก็โอ้ยที่ว่าเลยเนาะ
ให้กินแต่ดอกกระด่างนี่บ่เขาสิว่าเด้เนาะ
เออ
ตัวนี้บ่เอาหรอกเนาะ
บ่บ่
บ่งาม เอาเบิดพี่น้องเหลือแต่ดอกกระด่างบัดนี้ ไปลุ้นน้ำกันค้อนต่อหน้าพุ่นละพี่น้อง
เก็บออก เก็บออกเนาะ
อืม
มันอันนี้
ตัวนี้ปลายขาวเนาะ
อืม ลายขาวจ้ะนั่น
เมืองแน่ดอกพี่น้อง
หัวแห้งเนาะ
ดอกหนาเต็มมือพูน
โอ้ ว้ายข่อยได้รุ่นนี้เด้จะคอน
เฮ้ย คือออกหน่อยเท่ล่ะ แต่เสียดายเนาะกระด่าง
อืม อันงวดนั่นนี่ล่ะที่ข่อยว่าข่อยพอข่อยยางมาผู้เดียวนี่ ข่อยก็จื้อบ่ได้ตีปะนี่
จำคนบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้ มึงเนี่ย
อุ้ยกำลังแตกใหม่ตัวนะ
แตกไหม
มึงแน่พี่น้องแต่ละดอก
ก็ยังว่ามือนั่นขาใหญ่ๆยังวะ
อุ้ยบ่มันเฮ็ดคนกรุงเทพป่ะล่ะนี่
<laughs> ปุ่น
อุ้ยแต่ละดอก
ส่งก็ส่งได้หลังปีใหม่ปุ่นแล้ว
เฮ็ด
นี่ล่ะม่อม
เฮ็ดกระด้างนี่พอดีเพิ่นเก็บไว้กินดนได้พี่น้อง
ฮอดสงกรานต์
อืม
ได้เดี๋ยวมีเวลาของคนด้วยกันเด้
มีเวลาของเพิ่นคือกันถ้าเลยไปกับผู้
แม่นจ้ะ พ่อเนาะ
ไต่ทองคอนพี่น้องบ้านนี่
ใส่ขอนยังวะ
อู้กันใหญ่เนาะ
เป็นไงนี่บุคือเก็บกระดากมังหันเลยแล้วล่ะ
อืม เอาคอยเอาใจเย็นๆไม่เก็บจังไดครับ
แม่นจ้ะ โอ้เกิดไตก็ไตโพดเห็นว่าก็เลย
อืมกันหน่อยแห้งก็เอาไว้ก่อนอีกมือสองมือเฮามาเอาค้อนนี้คนบ่ค่อยหือ
เอาไว้แล้ว <laughs> มีแต่คนบ่ใครหู
อืมตามที่เห็นไว้ส่วนมากสิได้เฒ่า
เอาพี่ก่อนเนาะ เออ
ตามเห็นไว้เฒ่าถิ่ม
เห็นบ่ เขาเห็นไหวก็ยังได้
อืม
เป็นเฮ็ดกระดาษ
อยู่ตามป่าไม้ไผ่มันโหกปกคุ้มคนบ่ค่อยเห็น
เอา เล่มไปเล่มมากสิเต็มตาหน่อยข่อยอยู่ตัวนี่
เต็มก็มีแต่เฮ็ดปากปีงแต่เด้อพี่น้อง
<laughs> ผุนแมนเบิดผุน
อืมพูดแม่นเบิดเอารถพูดไปได้อยู่จักดอกสามดอก
สามดอกจ้ะ
หน่อยแห้งจงไว้ไต่ทองค้อนแม่นเบิดตัวยายเกตพูน
ใส่ปุ้ยพญเหลี่ยม
พูน
ปาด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  อุ้ยให้อยู่ได้อยู่เนาะ จงไว้บ่
ได้อยู่ จงไว้ก็ดีคือกัน
จงไว้จงไว้ถ้าเอามารุ่น
อืมจงไว้เอามือรุ่น นี่พี่น้อง เอาได้กันแนวนี่
เอาละเนาะปุ่น
อืมตัวนี้เอาไว้
เกือบ
คนว่าเอาไว้ยังติดหูใส่อยู่
เอาเด้อนี่เด้อ
เออเอาเลย
ให้คอย ให้คอยเจ็บแน่
เอา
คุณเอาสองดอกคุณ
อุ้ยหนอหัวปีแห้ง
วับยังวะ คุณ
มัดกระด้างถิ่มมาคือหลายแท้ล่ะ พูนพี่น้องเต็มอยู่พูนเฮ็ดกระด้าง พูน ไปสู่น้ำกันค้อนไหมพี่น้องแม่นค้อนต่อนานที่เป็นค้อนเฮาเคยได้ แต่ว่ามันจะเกิดบ่ มารอบบางหันเห็นแตกอยู่บ่ มาเบิ่งในยายเกดค้อนนี่ พอเข้ามาบ่หอดจักเถื่อ
กายเพราะมันบ่หอดกาย
อุ้ยดอกกระด่างพี่น้องเบิ่งแน่ดอกใหญ่แห้ง
ปาด
เอาทั้งรุมผมก่อนอุ้ยเนาะ
อุ้ย
พอตอนหนุ่มมึงนี่ว่ามันหูสางพี่น้อง
อุ้ยสองดอกอิ่มเบิดเหือนเด้อนี่ เอา เห็ดอ่อนเขาก็ได้ตาแล้วล่ะเกือบเต็มตา
แต่ตอนอ่อนก็จะคักขนาดดอกคน
โอ้ยคักหมดแล้ว
นี่เฮ็ดหลอบวางหันล้าน
แมน
มึงแน่
อุ้ย
ใหญ่ก็ใหญ่คักแห้งผู้ อู้ยน้อยเกด
ปวดพวกโม่บอกเอง ก็ตามมา
เบิ่งไต่ทองเบิ่งแต่
ใส่ผู้โอน
โอ้ไต่ทองเฮ็ดนี่ นี่กระด่างมาท่านดนเด้อพี่น้อง
ยังหลอบบางหันนี่
อืม
โอ้ยขอนเดียวเกือบเต็มตา
น่า เต็มกระตา อู้ย ขอนนั้นมีอยู่บ่
บ่บ่
เอาเอาพอได้แกงแล้วพี่น้อง
นั่นว่าสิได้แกงก็ได้ตาอยู่เด้อเกือบเต็มตา
อืม ได้เป็นตาอยู่
มันก็สิยุบลงยุบลง
<laughs>
ที่แรกก็เต็มอยู่พายไปพายมาก็ยุบ
เอา เอาไว้เนาะตัวนี้
บ่ไหวดอก เอาเก็บไปก่อนเป็นของเขา ออกจังไดออกบ่หาวบ่หัน
อืมปลายปีนี่แหละล่ะ น้ำหมอก็บ่แห้งปานใด นี่บ่ทั้งปลาย เอาคันบ่เก็บดอกจังซี่บ่ได้เก็บเลยเด้อพี่น้อง
บ่
หล่นละลายในปากกัน รอบแรกนะเต็มเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น
ออกคักอีหลีพี่น้องรอบแรกคอนนี่ เนี่ยไปทางใดเป็นขาวๆโอบคอนอยู่ เอาออกค้อนใหม่หลอนเลยพี่น้อง
จงไหวกระแหงเด้อนี่ถึงแดด
อืม เป็นค้อนใหม่เกณฑ์หลอน
แม่นจ้ะ แต่ว่าดอกมุกดีอยู่
อืมค้อนใหม่หลอนเป็นสิดอกอวบ เออขันรุ่นนี้ของไข่เนาะ
อืม กะรุ่นนี้ค่อยได้หาบแล้วมื้อนี้
อืม
ค้อนนี่เต็มตาเลยเด้กันรุ่นนี้เบิด
มันหักเป็นเฮ็ดหลายรุ่นพี่น้องมึงแน่นะ
แปดสิบแปดรุ่นเด้อจ้ะ
อืม นี่ลารุ่นพ่อแกงนี่
นี่จะค่อยบอก
รุ่นเหรียญสิบ
เฮ็ดเท่าของแท้
อืม เริ่มเป็นดอก
แม่นจ้ะ
อ่ะตัวน้อยแห้งจงไว้ก่อน
จงไว้
เป็นจุ่มเลยอยู่นี่
อืม ตัวนี้จงมาได้เด้อจ้ะ หูปวน
เอา นี่ดอกงามเลย
อุ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อ
อุ้ยเถาใหญ่เนาะ
หนูขันใหญ่เบิดทางปีแหงคัก
สุดคอนเลยเด้อพี่น้อง
โอ้มันมาออกตรงกลางโอ้
อืมกระตา
ความเป็นทีเรียบร้อย
ขวมแล้ว เอาแต่ดอกเอาได้
พี่เอาตัวพี่ตัวมูนี่จงไว้
อืม
โอ้ยขันมันสุด ดอกไงคือวังหันเด้
อืมซุ่มนี่จงเนาะ
จง
ตรงนี้พี่น้องเต็มขอนเลยแต่เป็นดอกว่าท่านใหญ่
นี่เอาได้อยู่
เหลือแต่ดอกเอาได้ล่ะ
แม่นจ้ะ เหลือเอาน้ำ เอาเบิดเลยบ่ได้เด้อจ้ะมันที่บ่ได้เก็บหมดนะ
อืมเอาเบิดเลยงวดหน้าเฮ็ดบ่ออกครับว่า
ไปแล้วมาเก็บเบิดปฏิว่า อันเฮ็ดดอกหน่อยไปได้เฮียงกระต่ายเฮียงขวม บ่เต็มจักเถื่อ <laughs> โอ้ยเนาะ จง
เอาเอาไป
อันนั้นเก็บจงไว้
บ่มันกับมันจักกะตาก็เอานะพี่น้อง
แม่น เสียเปียไปนอนเมื่อวานไปผู้เดียวก็เต็มตาเนาะ
อืม
มาสองสิบ่เต็มตาป้า มันแม่นอยู่บ่
เมื่อวานเฮ็ดกอมีมันเฮ็ดกอนำเด้
เฮ็ดก็ แม่น
ดอกใหญ่ดีได้เฮ็ดกอ เอาเบิดพี่น้องตัวนี้จงไว้มามือใหม่ ก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องถ้าเพิ่นดอกใหญ่นี่โอบพรคือเก่าเด้นี่
แม่น
ตัดหน้าผ้าขึ้นมาตำเอา หายเมื่อยเลยพี่น้องบ้านนี่ อู้งามแฮง
เนาะเศร้ากันจักบาท
เอาหายใจก่อนเจ๊เกต เอาออกซิเจนก่อน เอาลุยบ้านนี่
ฮะ โอ้เปื่อยแห้งจนหูอื้อ <laughs> คันพองสีดูดูตัดขึ้นลังผู้ก็สิมีแห้งอยู่
อืมคันแน่นี่หายเมื่อยอยู่พี่น้อง
ตรงนี้ อือปันไดก็สิเศร้าอือหน้าหูน
ดอกงามอีหลี
อุ้ยมึงเนี่ยพุ่น
ตรงนี้พุ่น
ขาเพิ่น
เป็นตะหยำเป็นตะหวานดีเนาะ
เอ้ยแสบ
อุ้ย
อุ
ขายาวแห้ง้พี่น้องพุ่น
ย อุบาทอุเบียขาเด้อจ้า
เอาซูมเข้าไกลๆพี่น้องเบิ่งชัด
ปันขาผู้เก็บบนรถ
ๆดอกเห็ดบด ปลายปีแล้วพี่น้อง
<laughs> มึงเนี่ย
ปลายปีหกหกแล้ว อีกสามสี่มื้อเบิดแล้วเด้อพี่น้องปีหกหกนี่ พี่
พี่แมนเบิดพุ่น
โอ้เอาไปเลยก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ อ่ะ เห็นบ่อุ้ยขามึงเนี่ย
อืม
พี่
โอ้
ตัวหน่อยเอาไว้เนาะ
หน่อยไว้ก่อน
เออ
ตามมีแห้งมาใหม่ เบิดเนาะ
เบิดจ้ะ ไปน้ำยุบไปน้ำ
เก็บเล็กผสมหน่อยไปมากก็สิเต็มกระตาแหละพี่น้อง
มันยุบ
มันอืมมันยุบไปเรื่อยเด้อพี่น้องบ่เต็มง่ายดอกพายไปเรื่อยเพิ่นก็ยุบไปเรื่อยถ้าเป็นเฮ็ดดอกรุ่นนี้นี่ถ้ารุ่นผมพายนี่บ่มียุบนี่ <laughs> ใส่ซ้ำได้ยังซ้ำนั่น อ้าวเบิดมันแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้ เอาจนว่ามันเป็นมันก็ออกอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ออกบ่ทั่ว แล้วก็เป็นเฮ็ดเก็บบ่ค่อยได้น้ำน้อยยายเกตมันเป็นเฮ็ดดอกหน่อยพี่น้อง
ออกบ่ทั่ว จ้า
ยอดได้ยอดมันกับมันไปกระตาหนึ่งหลักๆก็สิเป็นพวกเฮ็ดปากปีงล่ะพี่น้อง เฮ็ดพอดีแกง
ปิงกับปิงโพดปิงจนบ่หายางจนเหงา
<laughs> อ่าหลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องมาฮอดรถแหละ แต่ว่าบ่ทันได้กลับดอกน้องนุ่งเสียอยู่ตอนนี้สิเดินตามกันอยู่ เฮ็ดจังได๋ยายเกดเฮา
ข่อยสินั่งถ่ายอยู่รถนี่แหละ ข่อยบ่ย่างเด้อคนปวดขา
อ่าเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนพี่น้องรอน้องนุ่งนำเพิ่นหลงทางสำหรับยอดได้ยอดหมานเฮ็ดแกงกับหมานไปตาหนึงอยู่พี่น้อง เฮ็ดแกงนี่มีหลายรุ่นเนาะ
แม่น
มีทั้งรุ่นอืม
นี่นะข่อยมักรุ่นนี่
รุ่นดอกหน่อยดอกใหญ่ แต่ว่า กำลังแตกมันหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเก็บบ่ได้พี่น้อง เอาหมานซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนอีกกระตาเป็นเห็ดกระด่าง
เก็บแน่บ่แน่
อืมเก็บแน่บ่แน่เด้อพี่น้องเห็ดกระด่างนี่เอาใส่เป้ไว้ก็มี
รุ่นนี้ได้เก่ง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีก็ได้เด้อพี่น้องเพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดล่ะ อีกบ่กี่มื้อก็ต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะยายเกด
จ้า
ปีนี้เกิดเหย้าอีหลีพี่น้องเฮ็ดถึงมีบ่หลายแต่ก็ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกอยู่พี่น้องได้เก็บเหย้าขนาดปีนี้ อ่ะก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้คือสิแม่น รอน้องนงมากก็สิแม่นกลับบ้านได้ล่ะพี่น้องบ้านนี้สำหรับมื้อนี้เอาความหมานฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กว่าสิมันก็เอาจนเมื่อยเนาะยายเกด
เอาจนเหงา
เอาจนเหี่ยว <laughs> แต่ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องบ่ฟ้าวยังได้ยังหมานตาหนึ่งอยู่ ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่แล้วพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดลุ้นนำกันมืออื่นอยู่ดีมีแห้งก็พอกันเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ถ้ามือใดบ่พอก็คือมือนั้นบ่ปกติพี่น้อง คือเมื่อวานนี่คนส่องป่าบ่ปกติเมื่อวานนี่ มีอาการเจ็บท้องแล้วก็มีไข้พี่น้อง กินอาหารอาหารเป็นพิษนั่นล่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องลุ้นนำกันมืออื่น อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ